นะครับคณะกรรมการเขาประชุมห้องไหนเขาเรียกผมมา
เขาเรียกคุณมาเหรอคะ
ใช่ ห้องไหน
ทราบว่าใครเรียกอ่ะ
ห้องไหน
เดี๋ยว
เขาประชุมห้องไหนคณะกรรมการอ่ะ
นะคะเดี๋ยวนะคะ คณะกรรมการอะไร ไม่รู้ อันนี้หัวหน้าก็อยู่ เดี๋ยวผมถามห้องนี้สิ อ๋อเขาเรียกคุณมาเหรอพี่ไม่รู้อ่ะ
ครับคณะกรรมการเขาประชุมห้องไหนอะพี่
คณะกรรมการอะไรคะ
ของเขต9อ่ะ เขาประชุมกันห้องไหน
ไม่ได้มาประชุม
เขามาสอบไม่ใช่เหรอ
เปล่าค่ะ
เหรอเขาเรียกผมมาเนี่ย
ใครคะ
เขาอยู่ห้องไหน
ใครเรียกมาเขาไม่ได้มานะคะ
คณะกรรมการอ่ะ
มีแค่สถาบัน C9
เขากลับไปแล้วเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เขากลับไปแล้วเหรอ อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกไม่ได้มา
ไม่เขามาเรื่องอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไงคะที่จะไอ้นั่นอ่ะ
เหรอไม่เป็นไรก็
กลับไปแล้วกลับชลบุรีแล้วค่ะ
ผมก็อยากจะคุยกับคณะกรรมการ กลับไปแล้วเหรอ เขามากี่วันแล้วอ่ะ
มาวันเดียว
มาวันเดียว เหรอ มาแล้วไปมาแล้วก็กลับ
ใช่ค่ะมาเอาข้อมูลแล้วก็กลับ
ข้อมูลเรื่องอะไร
ข้อมูลก็ ที่คุณลงไอ้นั่นไว้นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วเขาได้ข้อมูลอะไรไปไหม
ก็เราให้ไปตามที่เขาขอ
แล้วทำไมเขา ไม่มาเอาที่ผมอ่ะ
ก็เป็นเรื่องของโครงการนะคะอันนี้เป็นเรื่องภายในของเรานะคะ
เหรอ อ๋อ สรุปว่ากลับไปหมดแล้ว
ค่ะ
น่าเสียดายเนอะ เผื่อจะได้ข้อมูลที่มันแท้จริงไง
ค่ะ
เพราะมาเอาจากที่นี่คงไม่ได้ข้อมูลอะไรไปอ่ะ คนน่าจะแบบได้ข้อมูลที่มันแต่งเติมเสริมแต่งแล้วอ่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
อยู่ในห้องนี้ แต่ล็อกประตูแน่น
นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเข้ามาเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้น
ผมก็แค่อยากจะสอบถาม
เข้าใจค่ะ
เจ้าหน้าที่ราชการประชาชนอย่างผมอยากคุยด้วย
เข้าใจค่ะ
เปิดให้หน่อยได้ไหมฮะ
เราไม่สามารถนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของโครงการไม่ใช่เรื่องนี้นะคะ ชุดหนึ่งกลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรผมก็แค่อยาก จะคุยด้วย
ก็เข้าใจไม่ใช่ว่าคุณขอพบใครคุณก็ใครมันไม่ถูกต้อง
ประชาชนอยากจะขอพบด้วยครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจก็
เผื่อผมจะมีข้อมูลอะไรเรื่องเขาจะมาประชุมเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรครับผมมีข้อมูลที่จะนำเสนอแค่นั้นเอง
จาก ถ้าเข้ามาประชุมเรื่องอื่นคุณ มันไม่ใช่เรื่อง
เขาประชุมเรื่องอะไรอ่ะ เขาประชุมเรื่องอะไร
ที่ผมไม่บอกได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับประชาชนก็แค่อยากจะรู้ครับ
ไม่ได้ว่าเป็นของท่านเราก็เป็นเรื่องของเราค่ะ
ปิดห้องกันเงียบเลยครับ ประชาชนอยากจะให้ข้อมูลนะครับพี่ คณะกรรมการใช่ไหมใช่ครับ ก็ประชาชนอยากจะแค่อยากจะให้ข้อมูลเนี่ยเผื่อท่านอยากจะ ได้ข้อมูลอะไรดีๆ
ยังไงครับ
เพราะฉะนั้นผมในฐานะของประชาชนอยากจะให้ข้อมูลอะไรดีๆกับคณะกรรมการเขาบ้าง
ครับผม
ท่านผอ.ยินดีให้ผมนำเสนอข้อมูลไหมฮะ
ไหนครับเดี๋ยวผมถามเขาเลย
ท่านอยู่ในห้องนี้กันน่ะ ท่านอยู่ในห้องนี้กันน่ะ ผมก็อยากจะนำเสนอข้อมูลดีๆให้
ตอนนี้ข้าราชการไม่คุณไม่ถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ได้แต่ท่านต้องออกมาคุยกับผมสัญญาครับ
นะครับสัญญานะครับผม เราให้ท่านคุยเลยครับ
สัญญาครับ
ครับผม
สัญญาแบบลูกผู้ชายครับ
ผมไม่เคยโกหกท่านเนาะ
ผมจะไม่ถ่ายคลิป
ผมบอกกันในนี้
อยากจะคุยกับคณะกรรมการเฉยๆครับ
ปิดโทรศัพท์ก่อนนะคะ
ครับแต่ต้องให้ท่านออกมาก่อน
อย่าต่อรอง
งั้นเอา
แล้ว
เลย
เดี๋ยวท่านเข้าได้เลย
อ่ะ
โอเคงั้น
ปิดตัวนี้ก่อน
เปิดก่อนเดี๋ยวผมปิดเลย
เดี๋ยวผมถามว่า
เดี๋ยวผมปิดเดี๋ยวผมปิดเดี๋ยวผมปิด
ฝากพี่ให้เอาให้ยามไว้ได้ไหมครับ
รปภขอไว้ก่อน
ท่านให้เขาเปิดก่อน
เดี๋ยวที่
ท่านพาผมเข้าไปก่อนแล้วผมจะปิดเลย
เดี๋ยว
ลูกผู้ชายครับผมพูดคำไหนคำนั้นครับ
ผมหาเบอร์เขา
ลูกผู้ชาย แล้วลูกผู้ชายครับนะน้อง
ผมหาเบอร์เขา
พี่หนุ่มเหมือนลูกผู้ชาย คำไหนคำนั้น แต่ต้องให้เชิญพี่หนุ่มเข้าไปในห้องคณะกรรมการก่อน โอเคนะ
ได้ค่ะ
เราอย่าไปปกปิดอะไรกันครับ
ไม่ปิดครับไม่ปิด
ข้อมูลดีๆอยากจะนำเสนอ
เราต้องให้ข้อมูลตามเป็นจริงอยู่แล้วครับผม
ถูกครับถูกครับท่านถูกครับท่าน
ท่านผบทเขาจะขอสัมภาษณ์อ่ะ
ผมไม่ได้มาสัมภาษณ์ผมจะให้ข้อมูล
เด็กสอบสวน
มาให้ข้อมูลครับ
เขาขอ เขาจะขอข้อมูลนะครับ
มาให้ข้อมูลไม่ได้มาขอ
ก็มา ให้ข้อมูล
มาให้ข้อมูลครับ
เพิ่มเติม โดยที่ไม่มีการถ่ายคลิปไม่มีการอะไรทั
ไม่มีการถ่ายทอดสด สัญญาครับ
้งสิ้น
สัญญาครับ
ได้ ได้ครับผม
โอเค
เชิญห้องนี้เลยครับ
คนไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาออกมาไงก็ท่านบอกให้ออกมา
ไม่ ให้ผมเข้าไปในห้องเลยล่ะ
เดี๋ยวถามเขา
ให้ผมเข้าไปในห้องดีกว่าครับจะได้
ยายแจ๋ว
นั่งคุยกันอย่าง
เดินมาแล้วค่ะ
เปิดเผย เราต้องเปิดเผยครับ
เปิดเผยครับเปิดเผย
ครับ
พวกผมยังเข้าไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเราขอไงเราขอว่าเราจะมาให้ข้อมูลเนี่ย
ตัวผมอะผมยังเข้าไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับขอท่านได้ท่านไหนๆท่านมาสอบสวนเนี่ยท่านจะต้องได้รับข้อมูลที่มันเป็นจริงไป เราพยายามกันครับพี่เราพยายามครับท่านผอ.พยายามทำให้มันเปิดเผยพยายามให้มัน
นี่เราก็จะหาข้อมูลที่แท้จริงเขาอยากขอเข้าไปให้ข้อมูลในห้องเลย
ชัดเจน นะครับ
อ๋อตรงนั้นมัน อ่า
เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สด
อาคาปิดเลยค่ะ
แต่ต้องให้ผมเข้าไปในห้องไปประชุม
ตอนนี้เลยนะคะ
ในห้องนั้นเป็นการ ทำหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอะค่ะ
เดี๋ ยวพี่ลีขอปิดอันตัวนี้ก่อน ขอปิดตัวนี้
ก็โอเคปิดนะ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 
ขอบคุณมากค่ะ